ผมผมไม่ยอมรับคำนี้นะเจ้าพ่อเพราะเจ้าพ่อมันอยู่ที่สูงแล้วก็แต่ผมนี่ผมติดดินผมไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเป็นกันผมก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นผมมาจากลูกกำพร้ากำพร้าพ่อตั้งแต่เจ็ดขวบกำพร้าแม่ตั้งแต่อายุสิบสี่ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้มา ผมก็พูดตลอดนะว่าเจ้าพ่อต้องอยู่ศาลบางครั้งผมไม่ใช่เจ้าพ่อนะครับมันเป็นเรื่องของความเลวร้ายอ่ะก็สื่อมวลชนนั่นแหละตั้งให้นะครับเราโดนกระทำมาตั้งแต่พ่อแม่ พี่ชายและอาอานะครับเราเราโดนกระทำมาตลอดแล้วเราก็ ผมก็สู้ชีวิตมาสู้มามันไม่ใช่วิถีของเจ้าพ่อแน่อย่างนั้นนะฮะ ก็คือว่าช่วงหนึ่งคุณตาก็ให้ไปอยู่เมืองกาญ นะครับผมก็ก็มีความรู้สึกว่า เมืองกาญมันไม่ใช่บ้านเรามันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่ของเรายังไงก็ต้องกลับมาอุทัยก็ต้องมาต่อสู้ที่อุทัยนะครับก็ก็ขออนุญาตตากลับมา แต่เราก็สู้มาด้วยความที่เราก็สู้แบบแบบเด็กนะครับ ก็ยิงกันไปยิงกันมานะครับเราก็เอ่อที่กลับเข้ามาอายุสี่สิบห้าก็สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะครับผม ต่างอำเภอเนี่ยเราก็ไปค้างัวค้าควายก็ได้ไปรู้จักไปซื้อของตลาดนัดอะไรต่ออะไร ไปเจอขี้เมาตามหมู่บ้านเจอเจอสารพัดที่เราจะเจอนะครับผมก็อาศัยความอดทนความอึดอย่างเดียวนะครับผมจำได้แม่นเลยผมไปที่แม่สอดแล้วกำลังขี่รถไปจากอุทัยนี่โอ้โหตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มฝนตกตลอดนะ แล้วไปถึงแม่สอดปั๊บ เราจะต้องออกไปท่าสองยาง ห้องแถวไม้เก่าๆที่เราไปรอนั่งรออยู่หน้าบ้านเขามีคนแก่เปิดประตูมาตีสี่ตีห้าเขาก็มากวาดบ้านเขาก็ถามบอกว่าหนูมาจากไหน ผมก็บอกว่ามาจากอุทัยธานีครับบอกแล้วจะไปไหนบอกไปท่าสองยาง เขาบอกเหรอโอ้โห ไกลนะแล้วแกก็กวาดบ้านไปแกไม่ได้พูดอะไรแกแกลำพึงมาคำหนึ่งว่า คนโง่หากินไกลบ้าน คนฉลาดหากินใกล้บ้านแกพูดแบบลำพึงออกมาไม่ได้บอกเรานะแกพูดลำพึงมา ผมฟังคำนั้นปุ๊บวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่าหลังจากซื้อควายเที่ยวนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย คือถามตัวเองว่าแล้วมึงโง่หรือฉลาดชาดา ผมเป็นคนชอบการเมืองเพราะผมตอนเรียนกรุงเทพสิบสี่ตุลาหนึ่งหกเนี่ยตอนสมัยป หกเรียนอยู่อิสลามวิทยาลัยตอนนั้นเกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลาก็ได้มีโอกาสไปไปเป็นเด็กกันนะครับผมก็มีโอกาสไปดูเขาไปเราก็ไปแล้วก็มันก็เป็นจุดยืนทางการเมืองซึ่งถามว่าชอบก็มีมีโอกาสไหมแต่ก็อยากเป็นกำนันอะไรไปตามภาษาเรานะเพราะเราไม่คิดว่าเราไม่กล้าคิดหรอกครับว่าจะเป็นสส เราไม่กล้าคิดที่จะเป็นนายกเทศมนตรีหรอกแค่กำนันนี่โอ้โหไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนนั้นผมยังยังไม่ได้เข้าสู่การเมืองมานายกเทศมนตรีความขัดแย้งของเทศบาล ก็มีการยิงกันนายกถูกยิงนายกที่ผมรักและเคารพมากนะครับผม ผมถูกชาวบ้านดันให้ลง ตั้งแต่สทครั้งแรกมันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันวุ่นวายก็บอกเอาชาดามาดีกว่าจะได้ไม่ทะเลาะอะไรนักเลงใหญ่แวะมาเที่ยวหายังบอกว่าโอ้ย เดินเมื่อยชิบหายเลยว่าชาดาเอ้ยยิงแล้วก็หมดเรื่องอะไรผมบอกไม่ใช่ ถ้าผมจะคิดค่าเขาว่าเสียเงินแค่ สองพัน ผมก็ฆ่าได้แล้วแค่ให้ลูกน้องเอาติดค่าน้ำมันไม่ต้องค่าจ้างด้วยนะติดกระเป๋าค่าน้ำมันหนีตำรวจแค่นั้นเอง สิบสี่ล้านเสียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านอย่านึกว่ามันมากมายมันเป็นพลังจากประชาชนนี่มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราครับแต่ท่านอย่าหลงละเลงคำว่าสิบสี่ล้านเสียง ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ยิงกันระเบิดแน่เมืองนี้ ประเทศไทยนี่เลยครับจะยิงกันที่ผายไว้ปวงหมด ผมอาจจะขอเขาว่า ขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม แต่กรณีพรรคก้าวไกลผมก็ไม่ได้มีอะไรกับเขานะมีอะไรทุกวันนี้เขา ขอความช่วยเหลืออะไรผมก็ช่วยเหลือเขาตามสภาพนะครับผมเขาก็เป็นพรรครุ่นใหม่อะนะถามว่าคนก็น่าจะเขาเก่งอะนะ แต่เขาไม่ฉลาดมันติดกันอยู่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับผมนะแล้วก็มันก็วันนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆเลยวันนั้นมันก็มันเหมือนประเทศไทยกำลังอยู่ท่ามกลางสิบสี่ล้านเสียง กระแสสังคมไปทางนั้นหมดนะกดดันหมด หลายคนก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเพื่ออะไรไม่รู้ว่า ไอ ซี ซี คืออะไรใช่ไหม สังคมไทยก็ไม่ไม่มีโอกาสได้รู้มันเหมือนไม่มีใครกล้าสวน แต่ผมพูดด้วยพลังศรัทธาในสถาบันแล้วก็ อย่างที่ผมพูดไปนะผมก็ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะไปก็โหนกระแสเจ้านะครับผมพูดตรงๆแต่สิ่งที่ผมพูดไปวันนั้นเนี่ยผมพูดได้เลยว่า หลังจากพูดไปแล้วผมรู้ว่าคนไทยนี่ยังมีอีกทั่วประเทศที่ยังรักในสถาบันไม่ได้รักชาดาแต่เขารักสถาบันผมเป็นคนที่ลุกขึ้นมากล้าพูดในวันนั้นและพูดคนแรก ก็เป็นความภูมิใจนะผมถามว่าผมภูมิใจมากกว่าเป็นรัฐมนตรี ก็ผ่านเรื่องราวการทำงานอุทัยก็สารพัดนะความเป็นเราเป็นสสตัวเล็กๆก็พัฒนาเมืองก็พยายามจะทำสร้างแต่อุทัยเราถือว่าวันนี้เราเราความที่เราช้า เราก็ใช้ความช้าของเรา นะจากเมืองเราเมืองเล็กๆเนี่ยเราก็ใช้ให้มันเกิดความเสน่ห์ให้คนมาเที่ยวเราต้องทำของเราให้ดีก็คือว่าเป็นตัวตนเรา ให้เขามาดูเราไม่ใช่เราไปแสดงให้เขาดูให้เขามาดูวิถีเรา อย่างถนนคนเดินที่เราทำกันเนี่ยความเป็นอุทัยเราไม่มีกลุ่มทุนใหญ่เราไม่มีห้างใหญ่นะห้างใหญ่จังหวัดอุทัยมีนะอยู่ที่อำเภอหนองฉาง ก็ห่างจากเมืองยี่สิบกิโลใครอยากมาก็มาตรงนั้นดิแต่ถ้าคุณเอามาลงในตลาดแล้วปรากฏมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ร้านค้าก็จะปิดเมืองมันก็จะกลายเป็นเมืองแบบเมืองทุนนิยมที่มัน <laughs> ที่ปัญหาที่เห็นทั่วๆไปนะ โรงแรมเล็กๆในอุทัยเกิดขึ้นมากมายไม่จำเป็นต้องเป็นโรงแรมใหญ่โตแบบดูดเงินไปคนเดียว <laughs> ห้างไม่จำเป็นมีห้างใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถนนทุกสายเงินทุกสายเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ห้างแต่ถ้าเป็นการค้าในปัจจุบันในอุทัยเนี่ยก็ถือว่าค้าขายกันเงินก็ยังหมุนเวียนอยู่ในจังหวัด บางคนก็วาดภาพเอาแบบหนังไทยนึกว่าผมอยู่ในอุทัยแบบหนังไทยมั่งเจ้าพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ โอ้แต่ผมก็ต้องแบ่งแยกว่า ผมคงไปทำตามปากคุณไม่ได้เพราะว่าคุณคุณไม่ได้แนะนำให้ผมทำอะไรดีๆเลยคุณก็พูดว่าผมเลวอย่างเดียวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะคุณก็พูดตามๆกันคุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณมีทัศนคติต่อสังคมแบบไหน กับบุคคลคนอื่นอย่างไร ผมเป็นคนสบายๆนะผมเป็นคนง่ายๆแล้วก็ถามว่าผมไม่ได้มักใหญ่ไฟสูง ผมเป็นคนขี้เกียจนะ ผมชอบไม่ชอบอะไรที่พิธีการผมชอบนอนตื่นสายและมีประโยชน์กับประชาชน ผมชอบโลกส่วนตัวผม นะว่าผมอยู่ของผมยังไงก็เรื่องของผมอะไรเงี้ยเหมือนผมลงเลือกตั้งครั้งแรกผมก็บอกบอกว่าผมชอบเที่ยวเทค นะผมชอบแต่งตัว นะจะว่าผมเจ้าชู้หรือไม่ผมไม่รู้แต่ผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำ ตรงนี้เป็นโลกส่วนตัวผมอย่ามายุ่งแต่ผมมีกึ๋นที่จะทำงานให้บ้านให้เมืองนะอย่ามามองโลกส่วนตัวผมนะผมก็บอกงี้สไตล์การแต่งตัวชีวิตผมอะไรเงี้ยผมวัยรุ่นอ่ะใช่ไหมผมก็ต้องไปตามภาษาผมใช่ไหม เวลามันจะรักษาตัวเราเอง ทุกเรื่องแหละนะครับผมถ้าเราเราเขาบอกว่า ไม่มีอุปสรรคใดในโลกนี้ที่แก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้เวลาจะแก้มันเองนะครับผมผมเป็นอัลไซเมอร์นะจำสมองตัวเองจำอายุตัวเองไม่ได้ แต่แต่สิ่งที่ผมทำมาปฏิบัติมาตลอดก็คือ ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตผมถือว่าสำคัญหมดนะครับ ผมเคยติดคุกนี่ไม่ได้ติดแบบคนอื่นเลยนะสมัยเป็นรุ่นๆถูกล่ามอยู่กับ สองคืบเออตรงนั้นกินตรงนั้น นะบนบนหายเพราะไปทำความผิดในเรือนจำเขาก็ลงโทษธรรมดาเราไปว่าเขาไม่ได้นะเรามันเพราะนั้นเองรักเพื่อนมากก็ไปตีกันเราก็เราก็โอเคเราก็ผ่านมาแล้วว่าเราก็เออไว้เรามันผิดเอง ดอกกุหลาบท่ามกลางโคลนตม ผมว่าชีวิตผมมันเป็นอย่างนั้นนะว่างั้นอย่างเราไม่มีคนสั่งสอนไม่มีคนอบรมผมเมื่อก่อนก็ใช้เทคนิคในการอาบน้ำช้าหน่อยก็จะคิด เวลาอาบน้ำก็จะคิดทบทวนเมื่อวานเราทำอะไรไปบ้างทำดีแล้วเราจะทำอะไรต่อไปกับเพลงวันนี้ที่อยากเป็นมากที่สุดอยากเป็นครู ครูสอนวิชาชีวิตกับเด็กนะครับแบบว่าเด็กโตหน่อยนะครับแบบพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าวิธีการดำเนินการชีวิตหรือว่าวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตยังไงเราจะอยู่กับสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่เลวร้ายอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องมีจิตที่บริสุทธิ์คือดอกกุหลาบเนี่ยคือคุณปู่ผมชื่อกุหลาบนะ เป็นคนที่คนอุทัยรักมากผมก็เลยบอกดอกผมเป็นดอกกุหลาบสีขาว ดอกกุหลาบท่ามกลางโคลนตมนะครับแต่มาถึงตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ากุหลาบจะสีดำหรือยังไม่รู้นะ